สวัสดีท่านผู้ชมครับผม เอามาดูอีแตนกันบ้างครับผมช่วงนี้ใครมองกันอยู่เอาไปใช้งาน ขนข้าวขน ไม้นะครับ วันนี้ก็เอามาให้ท่านผู้ชมไปดูกันตัวนี้นะครับผม ตัวนี้คัสซีของรถยนต์นะตัวนี้ เสริมแหนบมาเรียบร้อย บรรทุก3 ตันนี่สบายๆเลยนะครับ ใครอยากได้เอาไปใช้งานนะครับผม นี่ ก็ อันนี้เราขายเฉพาะโครงนะโครงนะครับ ก็มีอยู่2 คันครับผมเจ้าของก็ ปล่อยนะครับผม ปล่อยทั้งสองเลยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นเกียร์ของอะไรม้ากระโดดบ่ เกียร์ของอะไรฮีโร่ KB อ๋อทั้งเบียร์ทั้งเกียร์ทั้งคัสซีของ KB เนาะ คัสซีก็สวยมากครับผมยางนี่ตัวนี้ขอบเท่าไหร่นะ ขอบ R14 นะครับ ลวดลายสวยงามมากครับผม คัสซีก็โอเคดูได้อยู่ครับผมไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ ถือว่าไม่ผุนะไม่ผุนะครับ ใครสนใจครับผมอยากจะเอาไปใช้งานนะครับผมพวก กระดูก พื้นต่างๆนี่ก็เป็นเหล็กนะเป็นเหล็ก ไม่มีไม้สักชิ้นเลยนะครับผม อันนี้ยังไม่ล้างนะถ้าล้างหน่อยก็กิ๊กเลยนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนมาดู ช่วงล่างหน่อยครับผม โอ้โห เห็นแหนบแล้วครับผมนี่ แหนบนี่อย่างเยอะเลยครับเหมาะมากสำหรับขนพวก ไม้ยูคาขนข้าวครับผม เอาไปแล้วก็จบเลยนะขนข้าวปีนี้นะครับ นี่ มีชุดลากด้วยนะครับ แล้วก็กระบะของเขานี่ก็ ยังสวยอยู่ครับผมเป็นฝาท้ายฝาข้างเปิดปิดได้หมดเลยนะครับพื้นเหล็ก เหล็กเป็นลายตีนเป็ดผมนี่ เจ้าของใช้งานประจำกับผมนี่เพิ่งไปขนหญ้ามาเลยนะครับ สวยๆนะครับสวยๆนะครับ ยางก็ยังดีอยู่เลยนะยางนะครับ เอา มาดู ที่นั่งโดยสารหน่อย ที่นั่งโดยสารนี่ก็พื้นนั่งเขานี่ก็น่าจะเป็นอันนี้เป็นพื้นอะไรนี่พื้น เลดมิเนียม พื้นมิเนียมนะตัวนี้น่าจะไม่ขึ้นสนิมเนาะ สนิมไม่จับนะ ฝานี่ก็เป็นฝา เลดนะครับผมราวเลดนะครับ พื้นก็เป็นมิเนียมครับผมนี่แบบนี้ เข้าท่าครับผมนะโอ้แสดงชุดนี้นี่เป็น มิเนียม เนาะโอ้ 5 เกียร์เนาะ5 เกียร์เดินหน้า
เดินหน้า 6 เกียร์ถอยครับ
6 เกียร์ รวมเกียร์ถอยนะครับ ก็พวงมาลัยครับผมไม่มี คิดเรียกว่าอะไรนะไม่มีหลวมนะ ครับแน่นอยู่แต่ว่าบูทอาจจะมี นิดหน่อยนะโดนน้ำโดนอะไรนะครับ มีเสียงพอจะโดนน้ำโดนอะไรครับแต่พวงมาลัยแน่นปึ๊กเลยนะครับเอาใครสนใจตัวนี้ก็โทรมาสอบถามราคาก็ได้ครับผม โครงเปล่านะครับ โครงเปล่า หรือจะเอาพร้อมเครื่องเราก็จัดให้ได้นะครับผมเรามีเครื่องอยู่11แรงนะครับ นะ ก็ราคาไม่แพงครับผมไม่แพงนะ น่าจะไม่ถึง5นะครับ ไม่ถึง5นะครับ ก็ตามรูปเครื่องนะก็ ลวดลายสวยงามครับผมเอาไปแต่งสิ่งแต่งสวยหน่อยทำสีทำอะไรครับผมนะ เขาสาย เอาสนใจก็โทรมา 0808432910 ครับ รถสวยครับผมขนข้าวขนไม้นะครับ นะเอาเดี๋ยวอีกคันหนึ่งครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอีแตนแนว โคราชนะตัวนี้ก็จะไม่ใช่คัสซีรถยนต์นะจะเป็นคัสซีตรงนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับเรื่องบรรทุกหนักเลยพวกมันพวกอะไรนะฮะ ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ยันมาเจ้าพลังกี่แรง 11.5 นะครับผม นะครับ ตัวนี้สตาร์ทอะไรสตาร์ทกุญแจนะ มีไดด้วยครับผมมีไดมีแบตเตอรี่นะครับ ทรงนี้ก็แถวแถวโคราชแถวอะไรก็ใช้กันนะครับ แหนบเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะแหนบ นี่ นะครับ เอา อันนี้เป็นเกียร์อะไรนะลูกพี่
เป็นเกียร์4 ล้อกลาง
เกียร์สี่ล้อกลางเนาะ
ครับ5 เกียร์หน้า
5 เกียร์
6 เกียร์ถอย
นี่ มีโลด้วยเหรอ
มีครับ
เกียร์เนี่ยนะ
เกียร์ข้างหน้าสโล
อ๋ออันนี้มันเกียร์เดียวหรือ2 เกียร์นี่
2 เกียร์ครับ
2 เกียร์เนาะ โอ้นี่2 เกียร์ครับผม
เปล่าลอย
เราลอยด้วยโอ้โห เหมาะมากอันนี้ หนักๆกี่ตันเนี่ย
ถ้ายางดีๆก็ได้อยู่4 ตัน 5 ตัน
4 ตัน 5 ตันเนาะ
ถ้ายาง
ตัวนี้เป็นพื้นไม้นะพื้นไม้ก็ยังสวยอยู่
มันก็ได้
ยังแจ๋วอยู่ครับผมนะครับ นี่ครับ อีแตน ทางโคราชนะครับผม ใครสนใจสองคันนี้ครับผม รีบโทรมาเลยนะ ฤดูกาลนี้ก็น่าจะอยู่ไม่นานนะครับ ถ้าได้ไป ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 42,000 นะครับผมต่อรองกันได้นะครับ นะพร้อมเครื่องยนต์ เรียกว่าพร้อมใช้เลยนะครับสภาพก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ อีแตนนะครับ อ่ะว่ากันไปครับผมอยากได้ก็ โทรมาสอบถามกันเอานะครับสนใจก็โทรมาเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมนะ อ่ะคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ รถสวยๆเลยเดิมๆนะครับ เจ้าของบ้านก็ ใครสนใจก็ขายใครไม่สนใจก็ใช้งานต่อนะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวเราลองฟังเสียงดูนะ โอ้ ก็ประมาณนี้ครับผม ยันมาเจ้าพลัง ได้หม้อน้ำใหม่แล้วเนี่ย2 เกียร์ครับผมมีโลฮะ เบรกตัวนี้ใช้เบรกลมนะ มีไดชาร์จในตัวด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับผมก็ ใครสนใจก็มาดูได้ครับผมอยู่แถวแถว สุรินทร์นะครับผม แถวแถวสุรินทร์ตรงนี้เองนะครับผมอ้าวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสนใจโทรมาครับผมบ๊ายบาย